เรียบร้อย สาธุนั่งเก้าอี้เลย ประกาศชื่อดังๆเลย
ชื่อศรีเพ็ญสุวรรณภักดิ์ค่ะ
ศรีเพ็ญ สุวรรณภักดิ์มีปัญหาอะไรบ้างในเวลานี้
จะมาสื่อลูกที่เสียไปค่ะ
ลูกที่จากไปเหรอ
ค่ะ
ลูกหญิงลูกชาย
ลูกชายค่ะ
ลูกชายได้จากไปชื่ออะไร
ชื่อวริศนันท์สิริรัตน์ค่ะ
วลินนันสิ
วริศค่ะ วริศ
วลินท
วริศค่ะ
นัน
ริศ
วลิตนัน สิริรัตน์
ค่ะ
ตายไปตอนอายุ
49 ค่ะ
ตายไปได้กี่วันแล้วเนี่ย
ตายตั้งแต่วันที่ 12 มกราค่ะ
12 มกรานี่ก็1 เดือนพอดี30 วันไอ้ไม่เกือบ30 วัน
ค่ะ
ท่านเทวดา ลูกชายได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ความเป็นแม่ยังห่วง อยากจะช่วยเหลือลูก คำถามว่าณเวลานี้ นายวลิตนันสิริรัตน์มี การเป็นอยู่ความสุขความทุกข์ได้ไปเกิดแล้วหรือยัง
ชื่ออะไรท่านเอ๋ย
วลิตนัน
วริศนันใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
แต่ตอนอายุเท่าไหร่คะ
49 ปี
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
ไม่ถึงเดือน
ยังไม่ถึงเดือนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ตายด้วยโรคอะไรแล
ติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ
ติดเชื้อในกระแสเลือด
ติดเชื้อในกระแสเลือดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ทำอาชีพอะไรกันหนอเป็นคนดีบ้างไหมเล่าพอ
ก็ปกติเขาเป็นคนไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ แต่ก็
ไม่ฆ่าสัตว์แต่ว่าเป็นคน
ค่ะ
ชอบสุราใช่ไหม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเบียร์ <chuckles> ค่ะ
เบียร์ครับ
เบียร์ก็ไม่ต่างกันหรอกกินแล้วก็เมาเหมือนกันเอาเป็นว่ายังหลงไหลในเรื่องของการดื่ม การ กินสุราดื่มสุรา
ชื่อวริศนะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ตอนนี้เลยนั่นแหละหนา
วริศนันค่ะ วริศนัน
ได้ยินเสียงร้องไห้คลือๆนั่นแหละค่ะยังเดินวนเวียนหาอยู่ในบ้านนั่นแหละเอ๋ยเข้าบ้านไม่ได้ท่านเอ๋ยดวงวิญญาณเลยนั่นแหละหนาเดินวนเวียนอยู่หน้าบ้านหลังบ้านนั่นแหละค่ะยังขอความเมตตาอยู่นั่นเอ๋ย
อยู่รอบบ้านพยายามเข้าแต่เข้าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยสื่อสารใครเลยไม่ได้นั่นแหละหนาเพราะดวงวิญญาณนั่นแหละครับไม่ค่อยทำบุญหนาแหละท่านแล
เขาทำบุญบ้างเหรอมาลูกชาย
ก็ไม่ค่อยทำค่ะ
ไม่ทำเลยเพราะคนดื่มเหล้าส่วนใหญ่ไม่ชอบทำบุญเท่าไหร่
แต่เขา
นี่แหละท่านเอ๋ยเพิ่งตายได้เลยนั่นแหละหนาไม่นานนั่นแหละครับดวงวิญญาณหนายังร้อนรนทุกข์ทรมานใจ
ยังห่วงหาอะไรอาวรณ์ยังหวังพึ่งบ้านพึ่งแม่อยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ ยังตกใจเลยนั่นแหละนะเพิ่งรู้ไม่กี่วันนี้เองค่ะว่าตัวเองหนาเพิ่งตายไป
เอาละณเวลานี้ คุณแม่อยากจะช่วยเหลือลูกแล้วจะทำอย่างไรได้บ้างให้วลิตนันได้มีสติได้รับบุญกุศลได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี
ให้ดวงวิญญาณใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ท่านโยมว่าไงกันแล้วหนอยังไม่ได้ลงนรกไปเอ่ยชื่อพอ
กำลังรอที่จะไปรายงานตัวใน ศาลที่นรกหรือไง
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอีก5 วันเลยได้ไหมเล่าหนาให้เอาดวงวิญญาณลงไปนรกก่อนคราเอ่ยตัดสินหนาก่อนได้ไหมเล่าแล
ความเป็นแม่ว่ายังไงอยากให้ลูกไป พิพากษาในนรกหรืออยากจะให้เอาบุญไปเลย
อยากให้เอาบุญไปเลยค่ะ
แม่ไม่อยากจะให้ลูกไปเหยียบที่นรกเลย
ไม่ได้ท่านเอ๋ยต้องลงไปก่อนเลยนั่นแหละหนาพอเพิ่งตายเองนั่นแหละครับต้องลงไปก่อนหนาแหละท่านแล
วิญญาณต้องไปเรียนรู้ว่าการทำผิดทำบาปจะต้องถูกพิพากษา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
แล้ว
เข้าสู่ขบวนการของศาลก่อน
นั่นแหละหนา
แล้วจะช่วยเขาได้ไหมคะ
หลังจากนั้นน่ะก็จะฟังว่ามีความผิดอะไรบ้างจะต้องรับโทษอะไรบ้างและคนที่เป็นมารดาบิดาคนที่เป็นญาติจะขอช่วยเหลืออะไรได้บ้างก็จะต้องลดน้อยถอยลงตามความผิดและตามบาปที่ตัวเองทำไว้และตามบุญที่พ่อแม่ให้มาใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอีก5 วันเลยแหละนะค่อยมาเจรจานั่นแหละครับ
อันนี้ก็บวชไปก่อน
ใช่แล้วแหละท่านแล
พยายามสะสมบุญไว้
เอาบุญให้ก่อนนั่นแหละนะ
ค่ะ
ใจเย็นๆนั่นแหละครับรอเวลาตามกฎบนเทียนกันเอ๋ย
เพราะว่าทุกคนทำผิดต้องขึ้นศาลก่อน
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็จะประกันตัวจะบอกว่ามีความดีของคนนั้นคนนี้มาขอไถ่มาขอช่วยอะไรได้บ้างเข้าใจไหม
แล้วตอนนี้จะทำไงให้เขาเข้าบ้านได้
เขาก็ต้องรออยู่แถวบ้านใช่ไหมท่านเทวดา
ค่ะ อยากให้เขาเข้าบ้านได้
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเดี๋ยวท่านยมก็เอาดวงวิญญาณเลยแหละนะไปตัดสินเองนั่นแหละครับ
แล้วแม่จะใส่บาตรใส่อะไรให้ได้กินได้อยู่ได้สบายก่อนได้ไหม
ก็ทำไปสิท่านทำความดีนั่นแหละนะบุญไม่ไปไหนหรอกครับถึงข่าวรับได้หนาก็ดีเองนั่นแหละ
อ้าวความเป็นแม่ก็ใส่บาตรให้เขากินก่อนเสื้อผ้าอะไรเขาใช้ก่อน
แล้วที่ ค่ะ ค่ะ
ให้เขาแบบว่าได้มีอาศัยบุญของเราไปก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นอีก5 วันมาถามท่านเทวดาใหม่
ค่ะ
เสาร์หน้า ไอ้ไม่ใช่จันทร์หน้า
ค่ะ
จันทร์หน้า มาสื่ออีกทีหนึ่งจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
แล้วตอนเนี้ยอยากให้เขาเข้าบ้านไม่อยากให้เขาเดินวนเวียนอยู่
อย่าขอมากเลยนะแค่นี้ก็ดีแล้วสิคราต่อรองมากหนา
ไม่ต้องขออะไรแม่
อ๋อ
เดี๋ยวจะไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยวค่อยจะเอาดวงจิตอะไรของตัวนั้นก่อน
เขาต้องรับกรรม ฟังให้ดี เขาต้องรับกรรม เขาจะต้องทรมานกับการเข้าไปในบ้านไม่ได้ จะต้องเป็นคนแบบทุรนทุรายเพราะความที่ไม่เกรงกลัวต่อบาปไม่ละอายต่อบาปกล้าทำบาปนี่เป็นกรรมช่วงต้น ทำให้รู้ว่าตายไปแล้วไม่สบายนะไม่คิดอยากจะเข้าบ้านเหมือนตอนมีชีวิตอยู่ไม่ได้ เพราะว่าตายไปแล้วไม่ใช่บ้านเราเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยตายแล้วแหละนะไม่มีสิทธิ์ตัดสินอะไรได้เหมือนมนุษย์หรอกคราขอเตือนมนุษย์นะอย่าชะล่าใจ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเราก็ทำความดีให้เขาไปเอาอาหารใส่บาตรไป
ค่ะ
ตามนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็กระแสแห่งบุญที่เรากรวดน้ำให้เขาเขาก็จะได้มีความร่มเย็นในจิตใจ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ค่ะ
นะเอาความดีของเรานั่นแหละส่งไป
ค่ะ
อ้าวก็เป็นว่าจันทร์หน้าเจอกันไปได้ เดี๋ยวไปทุกข์มากเราก็ทำบุญไปแล้วส่งให้เขาไป
เดี๋ยวไปตรงนู้นแม่แป๊บนึง